สวัสดีค่ะพบกับช่องไอซ์น้องนายวันนี้น้องไอจะมารีวิวเยลลี่สุ่ม
ไหนดูดีๆดูขึ้น
นี่
อ๋อ ตัด มา
มาแกะกันเลย
ตัวป่วน ตัวป่วนมาแล้ว ตัดตีกันไกลตัด
อ้าวงั้นใช้ตัดไม่ฉีกไม่ออกจ้ะ
ตัวป่วนมาตัวป่วน อะไรครับ อะไรครับ
กิน
หืม
ได้กินเลยอ่ะ กลิ่นเหมือนโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
มันเป็นยังไง
มันจะเป็นซองแบบนี้
มันเป็นไดโนเสาร์นี่นา
ซองยังไง
เราแกะกัน
มันไดโนเสาร์นี่นา
ไหนแล้วมันสุ่มยังไง
จะเป็นเยลลี่แบบนี้และแกะตรงนี้
แกะยังไง
ขอกินหน่อย
อย่าพึ่งนาย แกะออกมาตรงนี้แกะตรงนี้ออกมา
ไหน มันต้องกัดเปล่า
ไม่ต้อง
แกะอย่างนั้นนะแล้วข้างในเป็นอะไร
ได้ตัวอะไรอ่ะ ช้างได้ช้าง
ไหนตัวช้าง
อ่ะ
ไหนมองไงอะช้าง
น่ะ
ยังดูไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดูก่อน
มันมองไม่รู้เรื่อง
แต่หนูมองรู้เรื่องอ่ะ
อ๋อข้างในมันก็จะเป็น รูปสัตว์ต่างๆใช่ไหม อ๋อเนี่ยช้าง ช้างแล้วก็มีหมี
แล้วแกะอีกตัวมา
อ่ะ
เราแกะกัน
หนูขอเล่นนั่ง อยากเด็กอ่ะ
<laughs> อ่ะแล้วมันมีไดโนเสาร์ไหม
มี
เรามีไดโนเสาร์ด้วย
น้องนายแกะไม่ได้
เออ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเป็นรสอะไรรสผลไม้ <laughs> ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ไดโนเสาร์
จระเข้
อ๋อจระเข้อะ ไหน
ลองชิมอันนี้
ใกล้ๆถือดี
ตอนที่ทีวีมันดูไม่ได้มันมีจระเข้กินคนด้วย
เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนั้นให้น้องนายกินไปทั้งคืน
ๆ <laughs> ไหนอ่ะ ขนมอันนี้ซื้อได้ที่ไหนลูก
เซเว่นอีเลฟเว่น
อ่ามีที่เซเว่นทุกสาขาเลยใช่ไหม ไหนชูโชว์ถุงดีๆอีกที
หรือไม่ก็เซเว่นประเทศไทย
อ๋อครับไหนโชว์ถุงอีกทีอ่าโอเค
งั้นหนูจะแกะตัวหนึ่ง
อ่ะแกะอีกตัวอ่ะ
ห้ามกินให้หมดนะไม่งั้นเดี๋ยวตัวปวดท้องต้องไปผ่าตัด
สีเขียวน่าจะเป็น
อะไรครับ
ถ้ากินเยอะเดี๋ยวต้องไปผ่าตัดท้อง
เฮ้ย
สีเขียวน่าจะเป็น
หนูพอแล้ว
อืม
พอเลย
เราแกะ
เฉียวเฉียว
อร่อยดี แต่ว่าเก็บไว้กินพรุ่งนี้แล้วกัน
จัด
อุ๊ย รสเนี้ยอร่อยรสแอปเปิ้ล
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
รสเนี้ยอร่อย
เป็นตัวอะไร
อร่อยมาก
ชื่ออะไร
ช้าง
ช้างเหีย ช้างตัวสีเขียว โอเค
เมื่อกี้ช้างตัวสีอะไรนะ
รสนี้อร่อยมากเลยทุกคนแอปเปิ้ลเขียว
ก็ไปหาซื้อได้เนาะที่เซเว่นอีเลฟเว่น ถุงเท่าไหร่
35มั้ง
ทุกสาขาได้
35 บาท
35หรือ39นี่แหละ
หรือไม่ก็ เซเว่น
35
ประเทศไทย
อืม
เซเว่นไปญี่ปุ่นก็ได้
อ่า
เขามีให้กี่ถุงมาเดี๋ยวมีให้กี่ถุงเนี่ย1
โอเค
ไม่โดนรีวิว
อ่า
2
แล้ว
โอเค
3 แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องนาย บ๊ายบาย